ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมนี่ วันนี้ผมพามาดูบรรยากาศ ด้านล่างใต้สะพานนะทุกคนนะ เนี่ยที่ผมขับรถผ่านทุกๆวันเลยทุกคน ช่วงน้ำหลาก เนี่ยนู่นเห็นไหมระดับน้ำ ตีนคอสะพานเลยด้านบนเลยทุกคน เนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ กินนมเหรอไม่มีนมลูก อันนี้ก็ไม่มีนมครับ ป้าไม่ได้มีนมมาด้วยเลย พากันอยู่ใต้สะพานเนี่ยเหรอโอ้วันหน้าเดี๋ยวถือมาให้ด้วยเด้อ โอ้ไม่รู้เลย เนี่ย เนี่ยครับบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศใต้สะพานนะทุกคนนะเป็นกระชังปลา ที่เขาขออนุญาตเรียบร้อยแล้วทุกคนนะเลี้ยงกระชังปลานิลนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคน โน่นตอนนี้กำลังให้หัวอาหารเลย ผมก็ไม่เคยจอดสักทีนะแต่ว่าบรรยากาศดีมากทุกคน ลงมาด้านล่างแล้วบรรยากาศดีมากทุกคนมาแคมปิ้งได้เลยนะ จัดกิจกรรมแคมปิ้งได้เลยนะ โอ้โห นน เห็นไหมทุกคน กำลังแบบให้หัวอาหารเลย เออ ผมก็ไม่ค่อยมาสักทีนะ เนี่ยมีลูกสุนัขด้วยสุนัขจรจัดนะทุกคน เนี่ยสงสัยเขา มันมาคลอดลูกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแม่มัน ไม่กัดด้วย เห็นไหม เนี่ยทุกคน กระดิกกระดิกหางแล้วเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ อืม ผมก็ได้มาเดินดูสักทีนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน อากาศดีสุดๆไปเลย ช่วงฤดูน้ำหลากตรงนี้ท่วมหมดเลยนะทุกคนนะ นู่นคอสะพานมาสูงๆนู่น จะไม่มี น้ำมาเห็นเลยนะทุกคนนะ เออ เนี่ย ผมก็ไม่ได้มาสักที ดูสิทุกคน เออ <coughs> อืมเขาเอาเรือมาลงตรงนี้ทุกคน บรรยากาศดีมากเลย อืม เห็นไหม เนี่ย อ๋อมันลงอยู่ตรงนี้ อืม บรรยากาศ มันโซฟาจังเลย เนี่ย โอ้โห นู่นป่า ป่าเยอะเลยทุกคน แม่ บรรยากาศดีมากนานๆทีได้ลงมาผมก็ไม่ค่อยได้ลงมานั่นไงวัยรุ่น เห็นไหมนน อืม เหมาะกับการมาหาปลามากเลยทุกคนเนี่ยถ้าดูน้ำลดนะน้ำมันจะมีอีกแหล่งหนึ่งที่เขากักไว้ตรงนั้นทุกคน เขากักไว้แล้วน้ำมันก็จะไหลผ่านมาตรงนี้ ลงมานะทุกคนเขาตึกสะดุ้งใส่เบ็ดกันเยอะเลย เออ พอดีดูวัยรุ่นเลยเนี่ยวัยรุ่น สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับผม โอ้ พากันมาเล่นบ่ แม่ ใส่หน้าตาหล่อๆให้ดูดิ สวัสดีครับผม โอ้โห หล่อๆทั้งนั้นเลยบ้านอยู่ไสเนี่ย
มาคำไม่นานครับ
โอ้โห เฮ้ยซื้อละไมหรือเปล่าเนี่ยซื้อละไมแท้เนี่ย <laughs> ชื่อช่องเหรอไอดอลบ้านนา
ชื่อช่องอะไรครับ
ใช่ไป search เลยไป search เลย
ใน ยูทูบ ครับ
ใช่ YouTube เพจก็มีโอ้ยรูปหล่อ อายกล้องเนี่ย เออ อยากดังจะอายทำไมเนี่ยรถไฟเนี่ย
ผมเนี่ยอยากดังครับ
อืม
คุณรอเขาไม่นาน ขายรถ คันคันนู้นครับคันดำครับ
มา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 รีวิวหน่อยมารีวิวหน่อย มารีวิวหน่อย เออ
รีวิวครับคันนี้หกหกจักห้าสีบาวครับ
โอ้โห หกหกสักห้าสี่วา วิ่งเท่าไหร่สองร้อย
ฟังฟังเสียงไหมครับฟังเสียงไหมครับ
สองร้อยบวกบวก
ฟังเสียงนะครับ
อือหือ
ฟังเสียง
เจอแบบนี้ประมาณนี้
โอ้โห
โอ้โหครับโอ้โห
หมดเยอะอยู่บ่ดิ หมดเยอะไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
หมดเยอะไหมนี่หมดเยอะไหมนี่
ไม่ครับหมดสองร้อย
โอ้โหสองร้อย
หมดแต่ค่าซ่อม
หมดแต่ค่าซ่อมแหม่เพื่อนกันเลย
ชื่ออะไรนะครับชื่อช่อง
ไอดอลบ้านนา
ไอดอลบ้านนา
ใช่ search เลย search เลยเจอแน่นอนยังไงก็เจอ
เป็นคนดังนะครับมือนี่
อืม พากันอยู่บ้านไหนเนี่ย
เขาไม่ดังครับ
คำไม่นา
ครับ
อ๋อ
มาจากบ้านไหน
พี่บอกพี่อยู่บ้านนาทม โอ้คือพากันมาไก่แท้
มาเล่นครับ
อ๋อ บรรยากาศมันดีดี
การใน TikTok
มันโสภา
ติ๊กในยูทูบนะครับ
YouTube ก็มี
TikTok ก็มีอีใน TikTok ติดตาม เจอคนดังนะ
ผู้ผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
ไปดูเอา นี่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  อืม
สองหมื่น
อืมเพิ่งสร้างเพิ่งสร้าง
เชี่ยโคตรดัง
จะลงคลิปวันไหนเนี่ย
วันนี้แหละตอนเย็นๆเลย
ผมจะไปดูนะครับ
โอเคฝากกด sub ด้วยดูตัวเองรูปหล่อนี่ แมนแมนแมน นั่นแหละ โอ้โห รถไผ่บ้างเนี่ย โอ้ thank you เนี่ยเด็กๆ เด็กๆวัยรุ่นกำลังจะสร้างตัวเลยวัยรุ่นสร้างตัวเลยเนี่ย เนี่ยทุกคนแหม คิดถึงยุคยุคตัวเองเนาะยุคตัวเองยัง ขับรถใหม่ๆก็แบบนี้แหละทุกคน เออ คือบ่พากันเอาเบสมาซิดสั่น
ไม่ได้มา
โอ้ยบ่เอามานำเฮ้ย
ไม่คิดว่าเล่นเนาะ
เออ เนี่ยรูปรอชื่ออะไรเนี่ย แนะนำตัวหน่อยเนี่ย จะอายทำไม หือ ฝากเข้าไปเบิ่งเจ้าของด้วย เนี่ยทุกคน
นี่รูปหล่ออีกคนครับ
อืม ใส่รถขี่มาคันไหน นี่บอกโอ้ย นี่แดดทุกคน ตัวแรงเลยนะเนี่ยในตำนานเลยนะทุกคนนะ แต่ก่อนเนี่ยผม ถอดเสื้อขับเลยนะเนี่ย อืม รุนแรงรุนแรง มันไม่แรงกว่าหมูคนบอกอยู่ในนี่
อยู่แล้วครับ
รถผมนี่แหละครับ
โอ้ย
สามไทยมู
อันนี้เขาเรียกว่าโนวาแดดนะทุกคนนะไทตู้หกเกียร์หรือห้าเกียร์เนี่ย ห้าเกียร์โอ้ยห้าเกียร์ก็เรือๆเลยละ แรงแรงแรงวัยรุ่นสร้างตัวทุกคน เนี่ยเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม วันนี้มันโซภาแล้วเนี่ยมาเจอกับวัยรุ่นเด็กๆสร้างตัวนะทุกคนนะ เป็นไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ เอาหน้ามาส่องหน่อยเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับผม